สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา รีโนเวทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับต้นไม้ที่เราละเลยไปนานนะคะ แต่เขาก็ยังดูสวยงามนะคะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ มีคนบางคนก็เชื่อถือในเรื่องโชคลางนะคะ บอกว่า ถ้าเขียวหมื่นปีต้นนี้ออกดอกนะคะ ก็จะทำให้ เรามี ทำมาหากินอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสิริมงคล อันนี้ก็ออกดอกทุกกระถางเลยนะคะ มีอยู่สามกระถางออกดอกหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ใบเห็นแหว่งแหว่งนี่ก็คือมีตัวอะไรมาลักกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองเปลี่ยน ดินใหม่นะคะ ถึงกระถางเขาจะใหญ่แต่ดินไม่มีแล้วนะคะ เขาแตกหน่อเต็มกระถางโอ้โห ดินทะลุ ลากกระทะลุกระถางโอ้โหนี่ เนาะ หน้าหน้า หน้าแยกหน่อได้แล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอ รอให้เสร็จงานก่อนเนาะเดี๋ยว อันนี้ก็บำรุงไว้ก่อนนะคะ คือเพิ่มดินเนาะ เพิ่มดินแร่ธาตุอาหารคือปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ นี่เอาใส่ไว้ต่อนะคะ ก็คือจะยังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ ยังไม่แยกหน่อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เวลาน้อยอย่างว่านะคะ งานก็ยังรัด เข้ามาเต็มเต็ม เพราะว่าเสร็จงาน จากเดินสายไฟเดินเสาไฟเสร็จก็ จะต้องไถไร่อีกนะคะ อันนี้ก็เลยมาเปลี่ยน มาเพิ่มดินนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนดินเพิ่มดินนะคะ เพิ่มดินเพิ่มแร่ธาตุอาหารไว้ก่อนนะคะ อันนี้ถ้าจับแยกก็ได้หลายต้นหลายกระถางเลยนะคะ เฉพาะหน่อก็ ห้าแล้วนะคะ แถมยอดของต้นแม่นี่อีกนะคะ ตัดแต่งได้สบายเลย หรือจะปล่อยเป็นฟอร์มกอ แบบนี้นะคะ นี่ รากตรึมตรึมเลย อันนี้ก็ ใช้สปริงเกอร์รดนะคะ น้ำก็จะชุ่ม เขาก็เลยดูดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะเพิ่มดินใส่นะคะหมกรากข้างบนที่เขาลอยนะคะ สามซอก นี่ก็ ดินก็จะลงเซาะๆรอบๆกระถางแบบนี้ ก็จะมีปุ๋ยคอก นี่ เอาไว้เดี๋ยว ให้ว่างๆบ้านไร่วังพยอมก็จะมาจับแยกนะคะแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าต้นนี้หลังจากเปลี่ยน ดินเพิ่มดิน ไปแล้วเขาจะเจริญเติบโตหรือว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้เขามีลูกด้วยนะคะนี่ค่ะ ลูกนี้ก็คือเป็นเม็ดของเขานะคะ สามารถที่จะ นำไปเพาะขยายพันธุ์ได้เช่นกันนะคะ ส่วนอันนี้ใบหักตัดทิ้งนะคะ ใบหักใดใบไม่สวยหรือว่าดอกไม่สวยตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพื่อต้นเขาจะได้ สมบูรณ์นะคะ นี่รากเขาตรึมเลยนะคะ อันนี้ต้นแม่ต้นอ้วนๆนะคะ ชื่อเขียวหมื่นปี ชื่อก็เพราะนะคะ ก็จะมีเรียกกันหลายชื่อนะคะตามแต่ที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะ ตั้งกันขึ้นมานะคะ เขียวหมื่นปีเงินเต็มบ้านเขาก็เรียกกันนะคะ คือเรียกกัน จนคนซื้อก็สับสนซื้อมาชื่อคนละอย่าง พอมาถึงบ้านกลายเป็นชื่ออย่างเป็นต้นเดียวกันก็มีนะคะอันนี้ นี่เสร็จแล้วนะคะ สามต้นอวบๆแบบนี้ นี่ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่คือต้นเศรษฐีใหม่ขอโทษค่ะนี่คือเขียวหมื่นปีนะคะ ตอนนี้ออกดอกเต็มเลยนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ